สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา
Nipple Save the World
Save the world, save the world.
ก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่เล่น Twitter ก็คงจะเคยเห็น #lettheearthbreath นะคะ จากกรณีที่มีการประท้วงเนื่องจากรัฐบาลอังกฤษเนี่ยอนุมัติให้สร้างโรงงานฟอสซิล ซึ่งส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก แล้วก็ในช่วงหลังๆ ก็มีการพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ซึ่งเราก็เข้าใจนะว่าหลายคนอ่ะก็คงอยากจะใช้ชีวิตแบบรักโลกใช่ไหม แต่มันก็ไม่ง่ายอ่ะ โดยเฉพาะในประเทศนี้ วันนี้นะคะพวกเราก็เลยอยากจะมาลองแชร์วิธีง่ายๆฉบับพวกเรานะคะ ที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบรักโลกไปด้วย แล้วก็ไม่ใช้ชีวิตให้มันยากเกินไป
เราเลยจะมาเริ่มจากการแยกขยะ เรามาดูกันว่าที่บ้านเราอะแยกขยะกันยังไง แล้วพอแยกเสร็จแล้วอะเราทำอะไรกับมันต่อ แล้วเราแยกขยะทำไมคะ
ที่เราต้องแยกขยะ เพราะว่าการใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยไม่ว่าอะไรก็สร้างขยะไปหมดเลยอะแค่เดินเข้าร้านสะดวกซื้อก็ได้ขยะติดมือออกมาชิ้นหนึ่งแหละ หรือช่วงโควิดอะที่ทุกคนสั่งอาหารกันอะก็คงจะเห็นขยะพลาสติกเต็มบ้านไปหมดเลยใช่ไหมซึ่งขยะพวกเนี้ยถ้ามันไม่ได้ถูกแยกแล้วก็ส่งไปจัดการต่ออย่างถูกต้องอะสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นมลพิษที่กลับมาหาพวกเราอีกรอบนึง
แล้วทำไมมลพิษถึงกลับมาหาเรา นั่นก็เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยยังไม่มีระบบการจัดการขยะที่ดีมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ขยะก็จะไปที่หลุมฝังกลบ ซึ่งขยะบางอย่างเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายนานมาก มันจะทำให้หลุมฝังกลบเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้น เพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็จะไม่มีที่อยู่แล้ว
ก็คือแทนที่ที่เหล่านั้นอ่ะมันจะกลายไปเป็นสวนสาธารณะไปเป็นอย่างอื่นให้เราได้ใช้กันอ่ะมันจะต้องกลายเป็นบ่อขยะเหม็นๆอ่ะนี่คือเรายังไม่พูดถึงมลพิษอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น
ขยะหลุดลอดลงไปสู่ธรรมชาติกลิ่นเหม็นก๊าซต่างๆออกมาขยะก็กินออกไปนกก็กินเข้ามาแมงกะพรุนก็กินเข้าไป
แล้วเต่าทะเลล่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้ขยะเหล่านี้มันต้องไปจบลงที่หลุมฝังกลบเราก็เลยจะมีวิธีการแยกแล้วก็วิธีการส่งต่อไปให้คนหรือว่าหน่วยงานที่เขารับขยะไปสร้างประโยชน์หรือไม่ก็เอาไปจัดการแบบที่มีมลพิษน้อยกว่าซึ่งขยะแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีวิธีจัดการที่แตกต่างกันออกไปนะดังนั้นเราก็เลยต้องแยกแล้วก็ส่งไปให้ที่ที่เขาจะจัดการต่ออย่างถูกต้องค่ะ ขยะที่เห็นเนี่ยเป็นขยะที่เราสะสมมาประมาณครึ่งปีในช่วงโควิดเพราะว่าบ้านเรามีเนื้อที่น้อยก็เลยจับมันยัดไว้ในตู้เดียวแต่ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ขยะของเราคนเดียวนะแล้วก็ยังไม่รวมขยะที่เราไปสร้างแล้วก็ทิ้งเวลาออกข้างนอกบ้านอีกก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละว่ามันเยอะมากวันนี้เราเลยถือโอกาสมาแยกให้ทุกคนดูกันเลยว่าในบ้านเรามีขยะอะไรอยู่บ้าง นี่ก็คือขยะทั้งหมดที่เราแยกมาไว้คร่าวๆนะคะเริ่มจากอันนี้เป็นโซนขยะพลาสติกคือพลาสติกอะเราจะแบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆใช่ไหมก็คือแข็งกับอ่อน อ่อนก็คือเป็นถุงพวกอะไรอย่างนี้เลยแกแข็งก็คือที่มันขึ้นรูปเป็นภาชนะแบบเนี้ยก็คือพลาสติกแข็งอะเราก็จะแบ่งเป็นหยาบๆก็คือใสกับขุ่นส่วนพลาสติกนิ่มใช่ไหมก็จะแบ่งเป็นพลาสติกยืดได้กับพลาสติกที่ยืดไม่ได้หรือเป็นพลาสติกเศษๆทั้งหมดแล้วก็จะมีพลาสติกที่เป็นพลาสติกฟอยล์แบบนี้ข้างในเป็นฟอยล์ถุงขนมหรือว่าถุงแฟบแล้วก็จะมีหลอดพลาสติกด้วยอันนี้เป็นหลอดพลาสติกมีแก้ว
ถุงขนม ขวดแก้ว
ก็จะเป็นพวกของใช้ต่างๆกล่องนมที่เป็นกล่อง UHT แบบนี้ที่ข้างในก็จะเป็นฟอยล์ขยะอิเล็กทรอนิกส์ เล็กน้อยเป็นพวกถ่านไฟฉายต่างๆต้องแยกเอาไว้
ถ่านไฟฉาย แบตสายชาร์จ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษทั้งหมดเลยกระดาษเศษๆกล่องต่างๆ 2-3 ประเภทแรกที่ง่ายที่สุดก่อน ก็คือแยกง่ายแล้วก็ทิ้งง่ายสำหรับเรานะสำหรับตัวเราเอง วิธีแยกกระดาษ ง่ายๆเลยอ่ะก็คือทุกอย่างที่มันฉีกได้อ่ะ ฉีกแล้วขาดถือว่าเป็นกระดาษ เพราะถ้าบางอันมันจะเป็นกระดาษเคลือบพลาสติกมันจะฉีกไม่ได้ทุกคน อีกชนิดที่ง่ายสุดๆก็คือแก้วขวดแก้วแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องลอกฉลากนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะเอาไปจัดการเองเพราะว่ามันยากจริงๆอย่างพวกฝาอะไรอย่างเงี้ยแงะได้ก็แงะก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือคนละ
อ่า เพราะว่าฝาก็คืออันอย่างอันนี้ก็เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติก ส่วนอย่างสุดท้ายก็คืออลูมิเนียม อันนี้เป็นกระป๋องอลูมิเนียม
อืม
พวกเนี้ยมันจะโดนเอาไปรีไซเคิลอยู่แล้วถ้าทุกคนแบบแยกมันอะไม่ต้องกลัวว่าอันเนี้ยแยกแล้วไม่มีคนเอาไปใช้ประโยชน์อะยังไงก็มีอะเอาไปรีไซเคิลได้แบบ
มีแน่นอน
100% อะทุกคนประเภทต่อไปก็คือกล่อง UHT แบบนี้อาจจะเป็นกล่องนมหรือว่ากล่องกะทิอะไรเงี้ยคุณสมบัติของมันก็คือข้างนอกเป็นกล่องกระดาษใช่ไหมแต่ว่าข้างในอ่ะก็จะเป็นฟอยล์ แบบนี้
ขยะอิเล็กทรอนิกส์
ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นขยะอันตรายนะทุกคน
สายชาร์จ
สายชาร์จ แบตสำรองเก่าหูฟังเก่าอะไรเงี้ยสิ่งเนี้ยอย่าทิ้งร่วมกับอย่างอื่นนะทิ้งร่วมในถุงกับข้าวอะไรเงี้ยแบบกราบขอร้องว่าอย่าทำคือมันเป็นสารเคมีอะทุกคนอันนี้จะเริ่มเข้าสู่หมวดขยะพลาสติกแต่ว่าเป็นอีกชนิดที่คือแยกง่ายเหมือนกันอันนี้เรารวมไว้ด้วยกันเพราะว่าเราจะส่งไปในที่เดียวกันที่เขารับนะอันนึงก็คือหลอด
โทรศัพท์ อืม หลอดพลาสติกตัวดี
พลาสติกตัวดีกับอีกอันก็คือถุงฟอยล์ตัวดีนะคะ
ถุงขนมต่างๆ
ถุงขนมต่างๆทุกคนสิ่งนี้มันรีไซเคิลยากมากเพราะว่ามันมีหลายชั้นทุกคนเห็นไหม เห็นปะ
ชั้นนอกชั้นใน
มันเนี่ยมันเป็นพลาสติกแล้วมันก็เป็นฟอยล์แล้วมันก็ยังเป็นแบบฟอยล์ที่
ยืดได้ด้วย
ยืดได้เป็นพลาสติกใสที่หุ้มฟอยล์คือมันเขาเรียกว่าเป็น
Amazing มาก
multi layer พลาสติกใช่ปะคือมันคือสิ่งที่แยกง่ายมากทุกคนอาจจะเป็นถุงขนม ไม่เห็นยี่ห้อเนาะถุงขนมก๊อบแก๊ปต่างๆหรือถุงมาม่าหรือว่าถุงเนี้ยผงซักฟอก ข้างในเป็นฟอยล์ก็แค่ข้างนอกเป็นพลาสติกข้างในเป็นฟอยล์อะทุกคนต่อไปจะเป็นพลาสติกแข็งนะคะอย่างเราอะแยกคร่าวๆเป็นใสกับขุ่นใช่ไหมเอาคร่าวๆเลยอะก็คือใสอะมองทะลุ
อืม อ่า
แต่ว่าคำว่าขุ่นของเราก็คือก็จะมีสีผสมขาวหรือว่าสีดำแบบนี้หรือว่าขุ่นๆที่ในนี้เราอาจจะไม่ได้มีก็คือขวดแชมพูหลอดโฟม่ล้างหน้า
ขวดสบู ทำไมต้องแยกใสกับขุ่น
อย่างที่บอกว่าเราแยกตามคนรับ บางที่อ่ะเขาจะรับแค่ขุ่น บางที่จะรับแค่ใส แต่ว่าบางที่ก็จะรับทั้งสองอย่างก็มีแล้วแต่สะดวก อย่างที่บอกว่าขายซาเล้งคล้ายๆกับกระดาษอะทุกคน ถ้ายิ่งทุกคนขยันแยก เราก็จะยิ่งได้ราคาดี อันสุดท้ายที่เราจะแยกให้ดูก็คือเป็นพลาสติกนิ่ม ซึ่งพลาสติกนิ่มอ่ะเราจะมีวิธีแยกหลักๆ ก็คือ เราจะหาพลาสติกยืดก่อน พลาสติกยืดคือเวลาเช็คใช่ป่ะทุกคน ถุงแบบเนี้ยให้เอานิ้วดันปึ๊บ ถ้ามันตามนิ้วเราออกมาแบบเนี้ย
ก็คือยืด
มันคือพลาสติกยืด และซึ่งส่วนใหญ่พลาสติกยืดอ่ะมันก็จะเป็นใสๆอย่างแบบถุงพลาสติกถุงผ้าอนามัยทุกคน
ถุงห่อผ้าอนามัย
ถุงความคือมันไม่ได้สกปรกไงทุกคนนึกออกปะเราแค่ฉีกมันออกมาอะไรเงี้ยห่อกระดาษทิชชู่อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นฟิล์มแบบ
อ๋ออย่างเช่นฟิล์มแรป
ฟิล์ม wrap อาหาร
อาหารแบบนั้น ก็ด้วย
ซึ่งส่วนใหญ่packaging ของใช้ในครัวเรือนอะเป็นแบบนี้เยอะมาก เช่นถุงใส่น้ำตาล ถุงใส่ขนมปัง เมื่อมีถุงพลาสติกยืดใช่ไหม มันก็จะมีถุงพลาสติกที่ไม่ยืดแค่นี้ เฮ้อเล็บหัก
เอือ ยืดไม่ได้เอือ
ยืดไม่ได้ หรืออย่างอะซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่ะเมื่อกี้เรามีพูดถึงว่าซองมาม่าเป็นซองฟลอยด์แต่ว่า
ใช่ เป็นซองฟลอยด์มันก็จะมีซองที่ไม่ใช่ฟลอยด์อยู่ พวกถุงที่ยืดไม่ได้อะเราจะรวมไว้กับขยะเศษที่แบบว่าเราไม่รู้จะจัดการยังไงกับมันอะ ซึ่งส่วนใหญ่มันคือพลาสติกที่ยืดไม่ได้นั่นแหละแบบ อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างถุง refill มันตลกมากที่เรา refill เพื่อรักโลกอะแต่ว่าถุง refill อะ
มันไม่ย่อยสลายอ่ะ
มัน ไม่ย่อยสลาย ถุงใส่หลอด ถุงใส่แบบพวกเบคอน อันนี้ก็คือเป็น section สุดท้าย เขาเรียกว่าขยะกำพร้าที่แบบว่าไม่มีที่ไป ไม่มีคนรับอะไรอย่างเงี้ย
โดนทอดทิ้ง ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าขยะที่พวกเราแยกกันไปเนี่ยเราส่งไปที่ไหนบ้างที่ไหนเขารับอะไรเราทิ้งกันยังไงโอเคเราจะแบ่งเป็นกลุ่มๆกลุ่มแรกก็คือขยะที่แยกง่ายแล้วก็มีคนรับ
อืม
อย่างแรกคือขยะกระดาษ
กระดาษ
ขยะกระดาษเนี่ยเราก็จะรวมกันไว้ส่งให้รถขยะไปทิ้งหรือว่าขายให้ซาเล้งแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราสามารถทิ้งลงในถังขยะรีไซเคิลตามห้างต่างๆได้อย่างเช่นอีเกีย
อืม อืม แล้วก็มันก็จะมีกล่องกระดาษแบบนี้เนาะที่อาจจะเป็นกล่องไปรษณีย์ถุงซองกระดาษไปรษณีย์อะไรเงี้ยจะมีเทปติดที่อยู่แบบนี้ให้เราดึงออกก่อนนะคะดึงออกไปเลยอย่างนี้หรือถ้าดึงไม่ได้ติดแน่นๆอย่างเงี้ยก็ให้ตัดไปเลยแล้วให้เอาเศษพวกนี้ไปรวมกับขยะที่ส่งเผาแทนนะแล้วก็ขยะกระดาษรีไซเคิลพวกนี้เราสามารถส่งไปได้ที่นึงก็คือที่ Trash Lucky นะคะเขาจะมีให้เราส่งพวกขยะรีไซเคิลไปเพื่อแลกแต้มสะสมนะคะ
ของรางวัลที่เขาให้คือแบบทองคำ
อืม
ปังมาก
ปังมาก
ซึ่ง Trash Lucky เนี่ยเขาจะมีส่งรถมารับฟรีแค่ต้องจองก่อนหรือบางทีก็เอาไป
อืม
drop ตามจุดในกรุงเทพ
ใช่จะมีแค่ในกรุงเทพนะ
ถัดมาก็คือแก้วกระป๋องอลูมิเนียมเหล็กอันนี้เราก็จะใช้วิธีแบบเดียวกันกับขยะกระดาษเมื่อกี้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องล้างให้สะอาดตากให้แห้งแล้วก็พูดเลยว่ากระป๋องแบบเนี้ยหรือขวดแก้วอย่างเงี้ยขายให้ซาเล้งได้ราคาดีมาก
อืม อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่รับก็คือ Trash Lucky นะคะแต่ว่า Trash Lucky เนี่ยเขาจะรับขวดสีขวดใสกระป๋องอลูมิเนียมแล้วก็เศษเหล็กต่อไปคือขยะอันตรายหรือขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะคือพวกนี้เราสามารถเอาไปทิ้งตามตู้ในห้าง
อืม
หรือว่าถังสีแดงก็ได้
หรือว่าตามศูนย์ AIS ในห้างนะคะเขาจะมีกล่องรับขยะ e-waste หรือว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์อยู่ก็อย่างเช่นพวกโทรศัพท์เก่าแบตมือถือเก่าสายชาร์จหูฟังเก่าอะไรแบบนี้ power bank ก็คือส่งไปได้นะคะแต่ต้องระวังว่าเขาจะไม่ได้รับอย่างถ่านไฟฉายอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆก็คือเราก็รวมเก็บไว้ใส่ถุงใส่กล่องปิดให้มิดชิดเขียนว่ามันคืออะไรแล้วก็ทิ้งไปกับรถขยะได้เลย
อืม โอเค ต่อไปนะคะ ก็คือหมวดขวดเพชร ก็คือเมื่อกี้เราไม่ได้แยกให้ดูเนาะ แต่คิดว่าทุกคนคงจะแยกได้แหละ เพราะว่ามันคือขวดน้ำใสๆ หรือว่าขวดน้ำหวานพวกนี้นะคะ ที่จะเป็นใสๆเขียนเลข1ข้างใต้นะคะ เขาเรียกว่าขวดเพชร มันสามารถที่จะแยกขายส่งถังขยะรีไซเคิลหรือว่าขายให้ซาเล้งได้เลยค่ะ
หรือว่าบางทีช่วงก่อนหน้านี้มีโครงการที่เปิดรับเอาขวดพวกนี้ไปทำเป็นเส้นใยชุด PPE ก็สามารถส่งไปรษณีย์ไปให้เขาได้ หรือว่าอีกที่นึงก็คือ Trash Lucky อีกแล้ว
Trash Lucky ค่ะ
แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าขวดใสอย่างเงี้ยต่อให้มันเป็นเลข1เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีขวดที่เป็นสีด้วย เราต้องแยกขวดใสกับขวดสีออกจากกัน เพราะว่าวิธีรีไซเคิลนั้นอะมันต่างกัน แล้วก็จากที่เราพูดไปว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราส่งให้รถขยะไปเนาะ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ แต่ว่ารถขยะเขาเทรวมกันไม่ใช่หรอ งั้นเราจะแยกไปทำไม
จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนที่เขาเทรวมกันอะเพื่อที่เขาจะได้ดูว่ามันมีขยะอะไรบ้าง แล้วถ้าเขาเห็นว่าอ๋ออันนี้เขาสามารถเอาไปขายได้ เอากระป๋องไปขายได้ เอาขวดไปขายได้ เขาก็จะเอาไปใส่ถุงที่แขวนอยู่ข้างๆรถเขาเนาะ หลายคนคงเคยเห็น เพื่อที่เขาอะจะเอากลับไปขายให้กับโรงงานรีไซเคิลได้ค่ะ
ซึ่งมันก็ถือเป็นรายได้ของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเหตุผลนะที่เขาจะไม่แยก
จริง กลุ่มต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของขยะส่งต่อนะคะ เรามาดูว่าเราจะส่งไปที่ไหนกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยก็คือกล่องนม กล่องน้ำผลไม้พวกนี้นะคะ ที่เป็น UHT เนาะ ก็คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นฟอยล์แบบนี้ ให้เราล้างแล้วก็ตากให้แห้ง เสร็จแล้วก็บีบๆอย่างนี้เพื่อที่จะได้ประหยัดพื้นที่เก็บเนาะ เราสามารถส่งไปให้โครงการ Trash Lucky ได้นะคะ หรือว่าอีกที่นึงที่เขารับก็คือโครงการหลังคาสีเขียว ปกติอะเราจะส่งไปรษณีย์ไปให้เขา แต่ว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เขามีจุด drop ตามบิ๊กซีแล้วนะ ก็ลองไปหาดูกันได้ค่ะ
ต่อไปเป็นพลาสติกแข็งใสขุ่น พลาสติกแข็งเนี่ยมีหลายโครงการที่รับเยอะมาก แล้วก็หลายๆโครงการเนี่ยก็มีจุด drop ด้วย
ซึ่งที่ที่เราเคยไป drop เนี่ยก็คือที่สยามนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะเขาจะเป็นตู้ของโครงการส่งพลาสติกกลับบ้านเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นโครงการของสยามที่ทำร่วมกับปตท.แล้ว แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นส่งพลาสติกกลับบ้านหรือว่าของสยามเนี่ยเขาก็รับพลาสติกแข็งแทบทุกชนิดเลย ก็คือเราสามารถรวมไปส่งเขาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ single use แบบนี้ที่ล้างสะอาดแล้วนะ หรือว่าจะเป็นแบบที่เป็น reuse ที่อาจจะเก่าและเราไม่อยากใช้แล้วก็เอาไปส่งไปที่เขาได้นะคะ โครงการส่งพลาสติกกลับบ้านเนี่ยเขาก็มีถังให้เรา drop ได้ในหลายๆห้างเลย ห้างใหญ่ๆ อย่างแบบเอ็มควอเทียหรือว่าเป็นตามเดอะมอลล์ต่างๆเนาะ แต่ว่าอย่างโครงการของสยามเนี่ยเขาก็จะมีจุดตั้งเฉพาะในบริเวณสยามนะ อย่างเช่นพารากอนสยามดีสยามเซ็น
แล้วก็อีกที่คือ Trash Lucky ค่ะ แต่ว่า Trash Lucky เนี่ยเขาจะรับแค่พลาสติกเบอร์2
กับเบอร์ 5 อาจจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอางแบบนี้นะคะ
ที่มีแค่พลาสติกนะ ต่อไปก็คือพลาสติกยืด แต่ว่าต้องบอกว่าพลาสติกยืดเนี่ยต้องไม่รวมถุงกับข้าวที่ต่อให้ล้างแล้วตากแล้วนะคะ แต่หลายโครงการเขาไม่รับเพราะว่ามันเสี่ยงจะปนเปื้อนถ้าเกิดว่าเราล้างไม่สะอาด
แต่ว่าแยกไว้ก่อนเพราะว่ามีบางโครงการที่รับนะคะ พลาสติกยืดเนี่ยที่ที่เราส่งไปก็คือจะเป็นถัง drop ของโครงการอย่างเช่น โครงการวนโครงการของสยามนะคะ หรือว่าโครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน ที่เขาจะมีถังตามห้างตามมหาวิทยาลัยนะคะ โอเคมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มขยะเจ้าปัญหา
เจ้าปัญหา
เจ้าปัญหาจริงๆนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้มีน้อยที่มากๆนะคะ ที่เขาจะรับไปจัดการต่อ หรือไม่เราก็ต้องส่งเขาไปเผาเลยนะคะ
อันดับแรกก็คือพลาสติกยืด พลาสติกเบอร์7บางชนิด แล้วก็พลาสติกที่ไม่มีเบอร์ ขยะพวกนี้เป็นขยะกำพร้า เพราะว่ามันจะเป็นพลาสติกที่แบบมีหลายๆชั้น อย่างเช่นพวกซองขนมวิบวับ หลอดยาสีฟัน หรือจะเป็นพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างที่มัดปากถุงขนมปัง หรือว่าเปลือกลูกอมอย่างนี้ โครงการที่รับเนี่ยก็คือมีโยโล เราสามารถส่งไปกับพลาสติกแข็งได้เลย
หรืออีกที่ที่เราเคยส่งไปนะคะ ก็มีที่โครงการ Green Road เนาะส่งไปให้เขาทางไปรษณีย์ได้เลย เขาก็จะรับไปทำบล็อกปูถนนหรือว่ารับไปทำถนนนะคะ แต่ว่าของโครงการ Green Road เนี่ยเขาจะมีพลาสติกบางอย่างเนาะที่เขาไม่ได้รับ คือเขาก็จะระบุอยู่แหละว่าเขารับอะไรบ้าง ดังนั้นเราอาจจะต้องเข้าไปดูกันนิดนึงถ้าเราจะส่งไปเนาะแต่ว่าที่เราส่งไปประจำอ่ะก็คือพวกถุงวิบวับแบบนี้นี่แหละเขารับแน่นอน อีก2อย่างนะคะที่เป็นขยะเจ้าปัญหาตัวจริงเลยเนี่ยก็คือหลอดกับถุงกับข้าวที่ควรจะเป็นพลาสติกยืดแต่เราบอกให้แยกออกมาใช่ไหมมีที่ที่เขารับอะน้อยมาก
ถุงกับข้าว
แต่ว่าที่หนึ่งที่รับอะก็คือโครงการ Green Road นะคะ หรือถ้าไม่ได้ส่งไปให้ Green Road เนี่ยอีกที่ที่เราส่งไปได้ก็คือส่งไปเผากับ N15 Technology นะคะ ซึ่งเขาเป็นการเผาแบบควบคุมมลพิษนะไม่ได้เหมือนกับการจุดไฟเผาได้เลยนะคะ N15 เนี่ยเขาก็รับทั้งทางไปรษณีย์นะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะชอบมีกิจกรรมแยกขยะสัญจรนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในเพจเขาก็ได้ว่าอาทิตย์เนี้ยเขามีรับขยะที่ไหนแถวบ้านเราบ้างหรือเปล่า แถวบ้านแกมีไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องบอกว่า N15 เนี่ยคือสุดยอดปลายทางของขยะกำพร้า พวกขยะเศษต่างๆ พวกขยะที่เอ๊ะงงจัง นี่มันอะไร ทำไมมันมี
อันนี้อะไร
หลายชั้น ทำไมมันมีทั้งพลาสติก มีทั้งกระดาษอยู่ด้วยกัน พวกขยะที่ไม่มีเบอร์ หรือขยะที่เป็นของใช้ในบ้านอย่างเช่น พวกไม้แขวนเสื้อที่มันหักแล้ว เสื้อผ้าเก่าๆ ผ้าคีริ้ว หรือว่าเทปที่ดึงออกมาจากพลาสติกยืด หรือว่าสกอตเทปด้วย หรือว่าขยะอะไรก็ตามที่เราไม่รู้จะทำยังไงกับมัน เราก็สามารถส่งไปเผากลายเป็นพลังงานได้เลย
แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีขยะบางอย่างที่เผาไม่ได้นะ อย่างเช่นพวกลวดสายไฟขยะอันตรายขยะติดเชื้อพวกนี้เขาจะไม่รับนะคะ ซึ่ง N15 เทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเป็นการเผาแบบควบคุมมลพิษเนาะเพราะว่าเขาจะใช้ความร้อนในอุณหภูมิที่สูงมากๆนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกเหล่านี้เนี่ยไปเป็นเชื้อเพลิงของพลังงาน แล้วก็ได้ไฟฟ้าออกมาไปใช้หมุนเวียนในอุตสาหกรรมอีกนะคะ
ถ้าอย่างนั้น N15 เนี่ยเผาได้ทุกอย่างขนาดนี้ แล้วเราส่งไปเผาหมดเลยได้ไหม เราไม่แยกขยะแล้วได้ไหม
คือจริงๆมันก็ได้นะทุกคนแต่ว่าก็ยังไม่อยากให้คิดแบบนั้นเนาะถ้าเราสามารถแยกได้อะไรเงี้ยเพราะว่าต้องบอกว่าการเผาถึงแม้ว่ามันจะควบคุมมลพิษอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยั่งยืนขนาดนั้นนะมันก็มีข้อเสียของมันอยู่มันก็จะส่งมลพิษที่ไปกระทบกับภาวะโลกร้อนต่อไปอีกแต่ถามว่ามันดีกว่าการฝังกลบไหมมันดีกว่าแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายการเผาอะมันทำให้ขยะสลายไปเลยเนาะมันไม่ต้องอาศัยการทับถมเป็นเวลานานๆซึ่งเปลืองพื้นที่อีกเหมือนการฝังกลบ
แน่นอน ดูมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะบอกว่านี่เราไม่ลำบา
มันง่ายยังไง
ก แต่จะบอกว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ไม่ใช่ beginner นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเท่าที่เราทำนะ
แต่ว่า2อย่างง่ายๆที่ทุกคนเริ่มทำได้นะคะ ก็คือ 1 ดูก่อนว่าบ้านเราอ่ะมีขยะอะไรบ้าง แล้วก็ 2 ดูว่าเราจะส่งไปที่ไหนได้บ้างที่เราสะดวกนะคะ แล้วก็อีกทริคนึงที่ทำให้การแยกขยะง่ายๆก็คือเราต้องเตรียมที่ไว้ให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บขยะที่ล้างหรือว่าที่ตาก ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ใหญ่นะ เป็นที่เล็กๆก็ได้
ที่ที่เราจะแยกขยะเนี่ยจะเป็นถุงเป็นถังเป็นกล่องอะไรก็ได้ แล้วเราก็อ่ะถุงนั้นใส่ขวดพลาสติกอ่ะถังนั้นใส่พลาสติกยืด ทีนี้เราก็จะแยกได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาคิดไม่ต้องมาเอ้ยอันนี้ใส่อันไหนอะไร ค่อยๆเริ่มทำทีละนิดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความพยายามไม่ใช่ทำให้มัน perfect
แล้วก็สุดท้ายอ่ะสิ่งที่เราแชร์กันมาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางหรือวิธีการต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ครบทุกอย่างนะ อันนี้เป็นแชร์จากวิธีของเรา เพราะว่าถ้าครบจริงๆอ่ะคลิปนี้จะยาวสัก3ชั่วโมงได้นะคะ
ดูกันตาแตกนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะกับทุกๆบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีวิธีที่ทำอยู่ที่บ้านก็มาแชร์กันได้
หรือว่าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการแยกขยะอาจจะแบบมาถามไม่รู้จะถามใครนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ จะพยายามมาตอบให้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ทุกๆโครงการที่เราพูดไป เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ใน description ใต้คลิปนะคะ
และอย่าลืม
กด
ไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจ
ให้พวกเราด้วยนะคะ ว้าว